เหตุผลที่บริษัท Civic Agrotech ของเรานะครับเริ่มต้นทำธุรกิจเกี่ยวกับ Plant Factory เพราะว่าเรามองเห็น pain point ของระบบเกษตรกรแบบเก่า ก็คือแบบเก่าเนี่ยเรายังต้องพึ่งฟ้าฝน อีกทั้งเราเจอปัญหาเรื่องของแมลง เรื่องของปัญหาโลกร้อนต่างๆ การทำ Plant Factory เนี่ยก็จะเข้ามาช่วยตอบโจทย์ การปลูกแบบ Plant Factory นะครับสามารถควบคุมปัจจัยแวดล้อมทั้งหมดที่เกี่ยวสัมพันธ์กับพืชได้ทั้งหมด อาทิเช่น เรื่องของแสง อุณหภูมิ ความชื้น คาร์บอนไดออกไซด์ทำให้พืชเจริญเติบโตได้อย่างที่ต้องการ ก็ Civic Agrotech ของเรานะครับปัจจุบันกำลังพัฒนาระบบ Automation นะครับที่จะช่วยให้ต้นทุนการผลิตในระบบ Plant Factory นะครับมีจุดคุ้มทุนที่เร็วขึ้นนะครับแล้วก็มีต้นทุนที่เหมาะสมมากยิ่งขึ้นนะครับก็อีก 5 ปีข้างหน้านะครับอยากเห็นเกษตรกรไทยยอมรับเกี่ยวกับเทคโนโลยีมากยิ่งขึ้นนะครับปัจจุบันเกษตรกรอาจจะยังคิดว่าการลงทุนยังไม่คุ้มค่า แต่ว่าถ้าเกิดว่าเรามาบวกลบคูณหารกันแล้วเนี่ยการลงทุนด้านนวัตกรรมเนี่ยจะทำให้เพิ่มขีดความสามารถของเกษตรกรไทยได้ครับจากงาน Farm Expo ที่ได้ไปสัมผัสมานะครับก็พบว่าดีใจครับที่หลายภาคส่วนทั้งภาครัฐและเอกชน แล้วก็รวมถึงคนรุ่นใหม่นักวิจัยต่างๆ เข้ามามีส่วนร่วมในกิจกรรมงาน Farm Expo ครั้งนี้ แล้วก็มีให้ความสนใจเกี่ยวกับนวัตกรรมการเกษตรนะครับก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะครับที่เกษตรกรไทยจะได้เพิ่มมูลค่าให้กับผลผลิตนะครับ